สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะไม่ได้จะมาแต่งหน้าหรือว่าทำผมให้ดูกันนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมารีวิว contact lens นั่นเองค่ะ บอกเลยนะว่าออนเป็นคนที่ชอบใส่ contact lens มาก ไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีน้ำตาลสีอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ contact lens เนี่ยมันได้ลุคการแต่งหน้าที่ดูแตกต่างออกไปนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสนุกกับการแต่งหน้ามากขึ้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะใส่ contact lens นะคะ เราจะต้องรักษาความสะอาดเสมอนะคะ อย่าเห็นแค่ความสวยสำคัญนะคะ เพราะจริงๆ แล้วความสะอาดสำคัญที่สุดค่ะ และไม่มีอะไรคุ้มค่านะคะ ถ้าหากดวงตาของเรามีปัญหาค่ะ เพื่อนๆเห็นนะคะ ออนเคยรีวิว contact lens ไปแล้วนะคะ ประมาณ สิบ กว่าคู่นะ แต่ว่าวันนี้ออนจะมาเลือกแค่ ห้า คู่โปรดประจำปี สองพันสิบห้า ของออนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ จะเป็นรุ่นไหนไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับ contact lens ที่เราเลือกใส่ในลุคนี้นะคะ นั่นก็คือของ pro trend color ค่ะ
มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะคะ อย่างรุ่น Forever Choco ค่ะ รุ่นนี้คือแบบสีน้ำตาลธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็เป็น contact lens ขนาดเล็กนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราใส่เนี่ย คือมันได้ลุคเหมือนแบบคนแทบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ตาเราเนี่ยจะดูแป๋วๆขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ
เห็นไหมคะว่ารุ่นนี้มันจะขนาดเล็กนะ แล้วมันก็เป็นแบบสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ดังนั้นจะใส่ในวันสบายๆ วันไม่แต่งหน้านะคะ ก็ได้เลยนะคะ แนะนำว่ารุ่นนี้ใส่สวยใส่ง่ายค่ะ
สำหรับ contact lens รุ่นที่สองนะคะ นั่นก็คือรุ่น Hazel Brown นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เพิ่งออกมาไม่นานนะ แล้วออนก็ชอบมากนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้มันจะคล้ายๆกับ Forever Choco ที่ออนใส่ไปรุ่นแรกนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้มันจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ดังนั้นมันเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่อาจจะตาโตเหมือนออนนะคะ เพราะใส่แล้วมันจะดูแบบว่าตาแบ๊วๆหวานๆนะคะ
นี่นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆค่ะ รุ่นเนี้ยเวลาใส่แล้วนะ ตามันจะแบบเป็นประกายวิ่ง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 เลยนะคะ แล้วก็ได้ดวงตาที่ดูกลมโตนะคะ จะไปดงไปเดทเนี่ยแนะนำเลยค่ะ
เปลี่ยนลุคมาที่คอนแทคเลนส์สีเทากันบ้างนะคะ อย่างในลุคนี้นะคะออนใส่รุ่น My Sweet Grey ค่ะ จะบอกว่าเป็นสีเทาที่ออนใส่บ่อยมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเทาที่แบบเฮ้ยคือแบบใส่ง่ายนะคะ และที่สำคัญคือมันดูไม่หลอกตาไม่ต้องแต่งหน้าเยอะด้วยค่ะ
นี่นะคะ จะเห็นว่าสีเทาเนี่ยนะ มันจะพื้นค่อนข้างทึบนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัดขอบแบบว่าอ่อนมากๆนะคะ ดังนั้นมันจะดูไม่หลอกตานะ และที่สำคัญรุ่นเนี้ยใส่แล้วแบบดูแบ๊วๆนะคะ จะใส่แบบวันสบายๆ แค่เขียนตาปัดมาสคาร่าก็ได้ว่าสวยมากนะ
ก็ได้ ใครอยากเป็นลูกครึ่งยกมือบ้างคะ ยกมือเลยนะคะ นั่นก็คือออนนั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้ออนใส่รุ่น Allure Grey นะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารุ่น Allure Grey เนี่ย เวลาใส่ออกมานะ มันได้ลุคที่เป็นแบบดูลูกครึ่งดูแบบเป็นตาฝรั่งตาน้ำข้าวนะคะ เพราะว่าเขา blend สีเป็นแบบว่า three tone ได้แบบสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันใกล้ๆค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นสีใกล้ๆนะ เห็นไหมว่ารุ่นนี้เขาจะค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็ไม่มีการแบบตัดขอบแข็งๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่ใส่คอนแทคเลนส์รุ่นนี้เนี่ย แนะนำนะว่าให้แต่งหน้าเยอะนิดนึงนะคะ หรือว่า blend ตาให้ฟุ้งๆนะคะ จะสวยมาก
สำหรับรุ่น Cherish Grey ที่ออนใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยมันคล้ายกับ Allure Grey ที่ออนใส่ไปก่อนหน้านี้มากๆเลยนะ แต่ว่าอย่างรุ่นนี้นะคะ ถ้าซูมกันให้ดูใกล้ๆนะเนี่ยจะเห็นว่ารุ่นนี้นะคะเขาจะใหญ่กว่า Allure Grey นะคะ และที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยจะมีขอบนะคะ เหมือนมีการตัดขอบมากกว่า แต่การตัดขอบของรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะยังเป็นแบบฟุ้งๆนะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าตัดขอบแบบแข็งๆทึบๆนะคะ ดังนั้นรุ่น Cherish Grey รุ่นนี้นะคะ เวลาใส่เนี่ยจะได้ตาที่ดูฝรั่ง แต่ว่าดูเซ็กซี่ไปในตัวนะคะ และที่สำคัญบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยใส่ถ่ายรูปแล้วสวยมาก คือแบบพอใส่คอนแทครุ่นนี้ที่ไรทุกคนต้องถามว่าเฮ้ยพี่คะใส่คอนแทคอะไรคะ น้องคะใส่คอนแทคอะไรคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบใส่ถ่ายรูปแล้วมันสวยมากจริงๆนะคะ ดังนั้นใครจะแบบไปถ่าย photoshoot ถ่ายงานหรืออยากถ่ายรูปอะไรเก็บไว้นะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็น ห้า contact lens คู่โปรดนะคะ ที่ออนเลือกให้เป็น five favorite contact lens of the year นั่นเองค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ